รีวิวหนังสือ ลายแทงสู่ขุมทรัพย์เงินล้านในอากาศฉบับนายหน้า TikTok โดยออฟเด็กประกอบการ ดียังไง ไปดู คือหนังสือเล่มนี้จะมีตัวอย่างสคริปต์การถ่ายวิดีโอของสินค้ามากถึง ห้าสิบ รายการเลยครับ ซึ่งสินค้า หนึ่ง รายการเนี่ยก็จะมีสินค้าละ สาม สคริปต์ด้วยกัน ซึ่งก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สคริปต์ สินค้าควบคุมเกือบทั้งหมดเลยครับ เราเลือกสินค้าในหมวดที่ชอบ หรือว่าที่ตัวเองถูกจริตได้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสินค้ากันครับ อย่างตัวนี้นะครับเป็นน้ำยาซักผ้าเขาจะบอกรายละเอียดนะครับว่าเก็บได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีบอกด้วยว่าเออราคาขายเท่าไหร่ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้มันก็จะมีการปรับเปลี่ยน รวมไปถึงจุดขาย แล้วก็ทำไมสินค้านี้ถึงน่าขายนะครับ คือสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยก็คืออ่านตามหนังสือนี้ได้เลย แล้วก็จะมีหมายเหตุบอกว่าราคาและค่าคอมมิชชั่นอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเอามาดูสคริปต์กันเลยนะครับ อย่างอันนี้นะครับเป็นสคริปต์อันที่หนึ่งเขาก็จะบอกว่าจะเอาไหมล่ะน้ำยาซักผ้านะครับเขาจะบอกว่าซีนนี้คือยกสินค้าออกมาโชว์เยอะๆนะครับ แล้วก็จะเป็นอันที่สองก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงสิบห้าถุง ซีนนี้ควรนับโชว์ทีละถุง แล้วก็จะ อ่ากี่บาทก็จะเป็นหมดนี่สองร้อยบาทเนี่ยเขาจะบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ตกชิ้นแล้วเท่าไหร่ เอาอะไรมาไม่คุ้ม ไม่ต้องเสียเวลาเดินออกไปข้างนอก ให้แดดร้อนฝนตกไปซื้อข้างนอกนะ ถุงหนึ่งยี่สิบบาทต้องมี ไหนจะค่าเดินทางอีก สินค้าใช้ดีขนาดไหนก็จะบอกว่าลองใช้จริงมาแล้วหอมฟุ้งมาก กลิ่นติดทนทั้งวันไม่แพ้น้ำยาแพงๆเลย ตัดแล้วเทดมให้ลูกค้ารู้สึกว่าหอมมากๆ แล้วก็สุดท้ายก็จะมี call to action นะครับ ซึ่งเขาจะแบ่งเป็นหมวดหมวดไว้ไปเลย เอาเป็นว่าถ้าสนใจจิ้มที่ตะกร้าเดี๋ยวนี้เลย โปรนี้เขาจัดแค่ สาม วันเท่านั้น แล้วก็จะบอกว่าเอานิ้วจิ้มไปที่ตะกร้านะครับ นี่คือสคริปต์แรกเนาะ คือเขาก็จะมีอย่างเงี้ย คือเขาจะบอกหมดเลยว่าถ่ายยังไง พูดอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งดีมากๆเลยสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือว่าไม่รู้จะทำยังไง หรือยังไม่มีแนวทางของตัวเองนะ อันนี้สคริปต์ที่สองนะครับ ก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเอาราคาขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ call to action ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าเนื้อหาก็จะเหมือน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 กันนะครับ แล้วก็ในตอนท้ายของแต่ละ อ่า แต่ละสินค้าเนี่ยมันก็จะมี คิว อาร์ code ที่เราสามารถลิงก์ไปดูคลิปวิดีโอ TikTok ของคนที่เขาขายดี แล้วก็มียอดขาย อ่า ด้วยนะครับ แต่ว่ายอดขายนี้ไม่ได้อัปเดตนะ ปัจจุบันน่าจะเยอะไปกว่านี้แล้วนะครับ แต่ว่าเราสแกนไปปุ๊บเราก็จะเห็นคลิปวิดีโอนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอเขายังอยู่นะนะครับ อ่ะ ไปลองไปดูสินค้าอีกสักตัวดีกว่านะฮะ อ่ะ อย่างตัวนี้นะครับ อ่า กระดาษทิชชู่นะครับ นีโน่ผีเสื้อนะครับ อ่า ก็จะมีรายละเอียดให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี อ่า ราคาขาย ค่าคอมมิชชั่น จุดขาย แล้วทำไมต้องขายถึงอันนี้นะครับ แล้วก็จะมีสคริปต์หนึ่ง สคริปต์สองนะครับ แล้วก็สคริปต์สามนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ดูนะครับ โอ้โห กระดาษทิชชู่นีโน่เขาเล่นใหญ่ ดูหมดนี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาท ยกลัง ยี่สิบห่อ แล้วดูนี่ดิ ห่ออย่างหนา แล้วผลิตมาจากเนื้อเยื่อกระดาษบริสุทธิ์ ปลอดภัย ไร้สารฟอกขาว ไม่เป็นขุยเช็ดหน้าได้ด้วย ห่อหนึ่งมีถึง สามร้อยหกสิบ แผ่น กระดาษแผ่นหนาสี่ชั้นจริง เนื้อสัมผัสนุ่ม ซึมซับดีมาก เป็นแบรนด์คนไทย ยกลังราคานี้คืองงนะ ตกห่อละ แปด บาท เตรียมไว้ สอง ใบแดง มีทอนให้อีก อย่าช้า รีบสั่ง ตุนได้ตุนเลย ก่อนของหมด ก็ประมาณนี้ครับ ก็บอกเลยว่า ถ้าใครที่ยังไม่รู้ยังไม่มีแนวทางไม่รู้จะทำยังไงบอกว่าถ้าได้ตัวนี้ไปไม่มีตันเราสามารถปรับสคริปต์ได้ตามที่เราต้องการเลยแต่ตัวนี้เขาจะมีแบบว่า pattern ให้เริ่มต้นยังไงไปตรงไหนต่อแล้วก็มีการสลับสับเปลี่ยนให้ดูด้วยนะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับยังอยากจะเป็นนายหน้าหรือว่าอยากจะหารายได้จากทาง TikTok นะครับก็สามารถจัดเล่มนี้ไปได้เลย พิกัดหนังสือเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ตะกร้าซ้ายมือล่างนะครับ